สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 10 นะคะพฤษภาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ นะคะโปรพิเศษจัดให้อยู่นะคะหรือจะดูดวงนะคะแบบอื่นก็มีนะคะพี่น้องจ๋าดูดวงลายมือลายเส้นประมาณนี้ และก่อนหน้านี้คุณป้าหมอได้ลงคลิปพิเศษไปนะพี่น้องไปดูด้วยนะดูดวงครึ่งปีหลังของพี่น้องที่เกิดทั้ง8วันเกิดลองดูเป็นแนวทางนะแล้วก็คิดว่าเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนั้นกัน นะคะเพราะว่าเราดูดวง ครึ่งปีหลังลองดูนะของพี่น้องทั้ง8วันเกิดประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะอ้าวเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามด้วยช่วยกันดูหน่อยนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ เอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ สำหรับ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันดูกัน พี่น้องวันอาทิตย์นั้นขี้เหนียวเงิน พยายามประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนแล้วนะคะเขาคิดว่าน่าจะควบคุมเงินได้แล้วก็เรื่องงานเด่นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีโปรเจกต์งานเข้านะคะยังคงมีไฟมีพลังอยู่การเงินก็มีหมุนเข้ามานะคะไม่ขาดมือละนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังค่ะคือเรื่องสุขภาพระวังกระดูกทับเส้นนะคะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะระมัดระวังนะเรื่องสุขภาพนะถึงแม้ว่าเรื่องอื่นคุณจะดีนะแต่ว่าถ้าเรื่องสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราก็มีพลังนะคะก็ไม่สบายไงไม่สำราญไงนะคะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อาจจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่สำหรับ10ดาบนะคะมันอยู่ใบที่4ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันถือว่าหมดเคราะห์ก็แล้วกันนะสำหรับ10ดาบ เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข41แล้วก็20 41 20ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ Temperance ก็คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะในที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำ ปรับปรุงในส่วนของกิจการการงานหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วก็ดาบสมมงกุฎขึ้นก็คือปัญหาอะไรโดนจัดการโดนแก้ไขนะคะชนะในทุกเรื่องแล้วนะคะพี่น้องวันจันทร์เรื่องของการเงินก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ หรือทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็2ถ้วยขึ้นความหมายก็คือเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะก็ถือว่าดวงค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะพี่น้องวันจันทร์นะเริ่มเดือนใหม่นี่ถือว่าดีนะคะพี่น้องคะน่าจะตั้งดีในเกือบทุกเรื่องแล้วแหละนะใครที่ยังไม่สบายใจเรื่องอะไรอยู่ก็ทำใจให้สบายประเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่านะจะหมุนกลับมานะเลขเดิมๆประมาณนั้นเลขเก่าๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14 82 14 82ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ เงินดีค่ะนะเงินเข้ามือมีโชคมีลาภนะคะมีโชคก้อนใหญ่นะคะโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนี่เห็นไหมเยี่ยมจังพลิกปาฏิหาริย์เกิดดีดีนะคะ พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดวงเปิดสุดคือพี่น้องวันอังคารแต่ว่าพี่น้องวันอังคารบางท่านก็มีปัญหาที่ปิดบังซ่อนเร้นเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกใครก็อย่างที่บอกนะอะไรก็แล้วแต่ที่เราเก็บเอาไว้แล้วเราแก้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวหรือคนที่เราไว้วางใจนะคะพี่น้องวันอังคารนะแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพหน่อยนึงนะในเรื่องของกระดูกเข่าเป็นพิเศษความดันต่ำนิดๆนะคะพี่น้องจ๋าระมัดระวังนอกนั้นดีหมดเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1097 1097ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเป็นไงคะหัวห้อยหัวทิ่มตึงเครียดกดดันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ากังวลนะหนึ่งละสองระวังเรื่องของสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนระวังกำเริบนะคะมึนๆปวดท้ายทอยติดดาบติดกับนะปัญหาเก่านะหรือปัญหาเรื่องของผู้อื่น แล้วก็รัดตัวเองนี่แกะดาบไม่ได้นี่ประมาณนี้อันนี้ต้องแกะดาบที่ตนเองนะคะพี่น้องจ๋าเราอย่าไปกังวลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะมันแกะได้หมดละนะเรายังมีคนในครอบครัวบุตรหลานคุณแม่นะคะยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันอยู่นะอย่าไปกังวลกับมันสุขภาพระมัดระวังเนี่ยเห็นไหมคะดีเราชนะเรามีทางออกด้วยความรักความเมตตานะคะกับบริวารนั่นเองนะคะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยหรือณขณะนี้มันมีปัญหามันอึดอัดมันรัดตัวเอง แก้ไขไม่ได้แกะไม่ได้วันพรุ่งนี้แกะได้ทุกเรื่องค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแกะได้แน่นอนเนาะอย่าเครียดนอนให้หลับนะคะคืนนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1286 1286ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนก็ฝืดเงินเนาะ ฝืดเงินเงินหายากเงินหายากหาเย็นและต้องใช้เงินแต่วันพรุ่งนี้ต้องใช้เงินเงินมา โชคลาภก้อนโตมาเงินก้อนโตๆเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดก เงินแบบฟุกๆเข้ามืออย่าได้กังวลนะคะแล้วก็คิดการโครงการอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำนะคะประสบความสำเร็จอย่าลังเลสงสัยนะคะไม่ต้องไปลังเลสงสัยนะคะหรือมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เลือกก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดซะ สุขภาพระมัดระวังด้วยกระดูกนะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาและก็บาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยระมัดระวังค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลข5172 5172ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยนะคะยังคงเหนื่อยงานอยู่นะ รวบไม้เท้านะคะยังคงรับผิดชอบในส่วนของกิจการการงานและในส่วนของบริวารนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลน นะคะอย่างเร่งด่วนประมาณนั้นนะในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ไม่ปกตินะอารมณ์เป็นลมเป็นไฟระวังเรื่องพันธสัญญานะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอ่านให้ดีมีปัญหาอะไรก็บอกว่าต้องใจเย็นๆร่มๆไอ้ใช้ความรักความเมตตานะคะรู้จักนิ่งรู้จักการให้เนี่ยมันก็จะสำเร็จนะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลข10แล้วก็14 1014ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เริ่มงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่สอบงานติดนะคะโปรเจกต์งานเข้าเรื่องของการเงินก็มีเข้ามานะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องขาขายของดีมีออเดอร์รัวๆควบคุมทั้งงานบริวารและกิจการได้เป็นอย่างดีนะคะสำเร็จ เงินนะเงินเยอะๆเลยคือพี่น้องวันศุกร์นะคะเงินเยอะๆเลยคือพี่น้องวันศุกร์นะคะเห็นไหมคะเรื่องของการเงินตั้งดีมีโชคลาภเข้ามาควบคุมเงินได้แล้วดีๆค่ะพี่น้องวันศุกร์เลขนำโชคคือเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข13แล้วก็84 1384ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนมาดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอไปตามหมอนัดนะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะ หรือตกลงในเรื่องของการขายที่ขายทางได้นะได้คงได้ค่านายหน้าหรืออย่างไรเนี่ยนะคะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะการงานก็เด่นนะคะพี่น้องจ๋าถึงแม้ว่าจะหนักงานก็ตามเกลี่ยงานหนักๆลุยๆแต่ก็ชนะสำเร็จควบคุมได้เนาะพี่น้องวันเสาร์ได้คำตอบนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานนะกิจการเยี่ยมค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข610แล้วก็7 6107ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ ป้าเหมาไวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ